ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ แนะนำรถไถประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ค่ะ เป็นคูโบต้า L4508DI Special นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น 45 แรงนะคะ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปเป็น 47 แรงนะ จดทะเบียนปี 53 ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนครบค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ยางหน้า 70 ยางหลัง 70 ค่ะ ใส่ เบาะใหม่ หลังคาใหม่ค่ะ แล้วก็งานสีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ ชุดไฟ ท้ายไฟเลี้ยวให้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่ทันได้ใส่นะ แล้วก็จะเหลือทำสีใบผานค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 275,000 บาทนะคะ ตัวรถใบดันผันพวนตาเพชรใบ 22 นิ้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ตั้งหางนะคะ ค่ะลูกค้าสามารถเข้ามาชมทดลองขับรถที่ร้านเราได้เลยนะคะ ตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง5 โมงครึ่งค่ะทำงานไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดร้านทุกวันเราไม่มีวันหยุดนะ อันนี้ดินค่อนข้างที่จะ เละนะคะ ติดเหนียวๆหน่อยนึงค่ะ ฝนเขาลงทุกวันนะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ค่ะ คันนี้ 275,000 บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ติดต่อสอบถามได้ 2 เบอร์นะคะ เบอร์เฮียก็ 0850876581 เบอร์เจ๊ก็ 0880360853 ค่ะ จัดส่งให้ฟรี 300 กม.นะคะ ของแถมของสมนาคุณค่ะ ก็จะมี ท่อไอเสีย 1 ตัว แล้วก็ ลีโอ1ลังนะคะ หรือท่านไหนชอบ สิงห์ชอบช้างก็ได้นะคะ ให้บ้านละ1ลังค่ะ โปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะคะ โฟวินทำงานปกติค่ะ พวกของเหลวต่างๆก็ทำให้ใหม่หมดนะ แล้วก็ ค่ะ PTO ปั่นทำงานปกตินะคะ แล้วก็โซ่ข้างโซ่ซ้ายขวานี้ก็ได้ตามนี้ไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวกลางตัวนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะ ค่ะ ส่วนซ้ายขวาแล้วก็อันนั้นไม่ได้เปลี่ยนนะ ตามไปแบบนี้เลยค่ะ ตค4754ค่ะ หม้อน้ำปกติดีนะคะ เครื่องยนต์4สูบค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาชมทดลองขับหรือว่าจะจบออนไลน์ก็ได้นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ แต่ว่าทางร้านของเราจัดส่งให้ฟรี300 กม.นะคะ ราคา 275,000 บาทฟรี ลีโอ1ลังฟรี ท่อไอเสียนะคะ แล้วก็มีส่วนลด ให้บ้างอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าปกติ เพราะว่าปกติรถ 4508 ตัว DI Special ราคาเก็บสภาพแล้วปกติมันจะอยู่ที่ 290,000 หรือว่า 285,000 นะคะ ตอนนี้ ทางร้านก็ดึงราคาลงมานิดหน่อยแล้วนะคะ จะเหลือเพียงแค่ 275,000 บาท มันก็เลยจะเหลือส่วนต่อรองนั้นแค่นิดเดียวนะคะ ก็ลดพอเป็นน้ำใจเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าแถมน้ำแข็งไปให้อีกค่ะ <laughs> ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็แวะมาชมทดลองขับที่ร้านได้เลยค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ